สบายสบาย
พี่โอ๊ตมาร่วมงาน vivo
ครับ มาร่วมงาน vivo ปีนี้ได้เป็น Friend of vivo ใช่ครับ ตอนนี้ใช่อโปครับ โอเคอโป
โอ้
หล่อจังเลยครับ น้อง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 เอ้ยน้องน้องมาน้องมา
อ่า มันดียังไงครับ มันจึ้งตรงไหนพี่
ดีมาก วันนี้มางานเปิดตัว vivo V ห้าสิบ ครับ เพราะว่าเราเป็นสาย Content Creator อยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็ล่าสุดก็คือเป็นดาว TikTok
เอออ๋อเหรอพี่
สุดๆ สนุกมากเพิ่งเข้าวงการต่อต่อ
อ๋อ
ขอจอขอใจด้วยครับ ฝากด้วยครับ ชื่อ user คือน้องข้าวโอ๊ต TikToker
เออ
เคยสัญญากับเพื่อนไว้ว่าวัยสี่สิบ ห้าสิบ เราอย่าเต้นนะเพื่อนเต้นให้เตือนกัน ทุกวันนี้ไม่มีใครเตือนทุกคนเต้น ใช่ครับ เต้น TikTok สุดๆมากๆกล้องเกิ้งจึ้งมาก
ค่ะ กล้องเกิ้งมันจึ้งแค่ไหน
แล้วก็สาย content creator ผมหลังๆผมเวลาผมไปถ่ายรายการถ่ายอะไรเงี้ยต่างประเทศอ่ะผมจะไม่ค่อยเอากล้องใหญ่ไปแหละ ก็จะใช้กล้องมือถือถ่ายฟุตกลับมา แล้วก็คนก็จะรู้สึกว่าดูคอนเทนต์ที่เป็นมือถือถ่ายแล้วมัน lively กว่า มันรู้สึกว่ามันใกล้ชิดเรากว่าเรายกขึ้นมาถือถ่ายเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็ที่สำคัญพอเลนส์มันดีได้ภาพดีได้ฟุตดี on ไปคนก็ชอบด้วยอะไรเงี้ย
อ่า ฝากเลยค่ะพี่โอ๊ต
ฝากครับผม vivo V ห้าสิบ ครับ สุดยอดจริงๆ เลนส์เป็นเลนส์ ZEISS ครับ แล้วก็กันน้ำ
อ๋
ไอ พี หกแปด
อ
ไอ พี หกเก้า ด้วยนะครับ ยอดเยี่ยม ใครที่สงกรานต์นี้กำลังหามือถือใหม่ก็ฝากด้วยนะครับ มี A อง เอ ไอ อะไรเฟี้ยวๆเลยเมื่อกี้โชว์บนเวทีแล้วมี เอ ไอ Erase ไม่ชอบอะไรลบได้ สมมติพี่ถ่ายอยู่งี้ แล้วถ่ายรูปผม ไม่ชอบผมเอา เอ ไอ ลบผมออกไปได้เลย ยิ่งกว่าธานอสกระดิกนิ้วทีเดียว หายไปเลย
หายไปเลย
พี่ก็จะได้เฟรมสวยๆแบบนี้ครับผม
อ่า อ่ะคุณโอ๊ตค่ะ
อ่าเนี่ยโอ้โห ถามเรื่องลูกค้าสองสามคำถามแล้วที่เหลือนี่คือถาโถมเข้ามาเลย
อ่ะ
ครับผม
ยังไงพี่ปิดบริษัทคือยังไงมันเลยเกิดอะไรขึ้น
ขอโทษทีนะครับ พนักงานเมาแฮงกันแล้วมาทำงานไม่ไหว พาไป outing มา <laughs> ผมขอร้องพนักงานอย่างเดียวคืออย่าตายนะครับ และพนักงานทุกคนกลับมาโดยสวัสดิภาพ
อืม
แต่ว่าผมต้องปิดโรงแรมแล้วไป outing กัน โชคดีเหลือเกินที่ปิดโรงแรม เพราะถ้าไม่ปิดนะครับ โรงแรมนั้นอาจจะโดนปิดตัวลงไป
เพราะว่า
ตีสามยังกระโดดน้ำกันอยู่เลยนะครับ ตีสามนะฮะยังกระโดดน้ำกันอยู่เสียงดังเอะอะโวยวาย
ค่ะ
โชคโชคดีที่ทั้งโรงแรมมีแต่พวกเราเท่านั้น แล้วก็โหไปกันสามวันสองคืน
อืม
ดื่มหนักมาก กลับมาพนักงานก็เกือบ ผมไม่ไม่เกือบอะครึ่งบริษัทจะลา
ค่ะ
<laughs> ผมก็เลยคุยกับน้องๆว่างั้นออกหนังสือไปเลยนะครับ ว่าขอเคลียร์ใจกันหน่อยนะครับ
อืม ค่ะ
ว่าใครแฮงก์ก็ไม่ต้องมาทำงาน
อืม
บริษัทเราน่าอยู่อยู่แล้ว
อื
enjoy กัน
ม
แต่เขาบอกว่าบอสนี่เปย์หนักสุดๆเลยนะคะบอสบอสเนี่ย
อันนี้ต้องยอมรับนะครับ มันต้องยอมรับจริง เฉพาะเอาเฉพาะ outing นี้นะ outing เนี่ย โดนไปน่าจะมีประมาณเกือบสองแสน
โอ
อันนี้คือสอ้งแสนคือไม่ไม่ไม่ได้รวมค่าที่เราไปเที่ยวนะ
อันนี้คือค่าอาหาร
อ่า
เงินสด
อย่างเดียว
ไม่ใช่คือ cash
อ๋อเปย์
มา
เออใครถูกใจเอาไปพันสองพันอย่างเงี้ยเออ
เอ้ย เอาไปเอา โดนไปประมาณแสนเจ็ดแสนแปด
อืม
บอสบริษัทนี้พกเงินหกหลักเลยนะเงินสด
ผมแลกแบงค์ไปเลย
อ่า
ผมผมแลกแบงค์ห้าร้อยไปเลยเกือบสองแสน
อืม
มาเล่นเกมชนะเอาไปชนะเอาไปนี่สนุกมากน้องๆทุกคนดีใจแต่ว่ามีเสียงโห่เหมือนกันตอนหยิบมาเป็นแบงค์ห้าร้อยเพราะว่าตอนปีใหม่เป็นแบงค์พัน
เออ
แต่พอดูแล้วผมดูจากแบงค์พันแล้วผมจ่ายไม่ไหวจริงๆ <laughs> ว่าแบงค์พันอ่ะครึ่งชั่วโมง เก้าหมื่นแป๊บเดียวโหหมดเร็วมากพนักงานบริษัทผมชอบเงินมากเงินมันหอมหวนลองสมมติว่ามีกิจกรรมนะพี่พี่เคยบริษัทพี่มีใช่ไหมพี่ outing กันนะเวลามีกิจกรรมพี่จะงอแง ว้าย มันเล่นกิจกรรมอะไรละลายพฤติกรรมอะไรโอ้ยกูสนิทกันกว่ามึงอีก บอสคะ
เออ
<laughs> ของผมบอกพอโยนกิจกรรมไปนะอ่าเดี๋ยวใครชนะให้ห้าพันพี่เชื่อไหมแทบจะจิกหัวกันลงไปในทะเล คือมันสนุกมากมันบริษัทผม enjoy สุดๆ
อ่าแต่ว่าการที่พี่ออกหนังสือมามันทำให้คนตกใจพี่ว่าแบบมันถึงขั้นออกโหนกระแสเลยเหรออะไรเงี้ย
ครับ ไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะครับเราทำกันเป็นเรื่องปกติธุระ นะครับสบายๆนะครับไม่ต้องตกใจกันบริษัทเราก็มันก็จะเฮฮาแบบนี้แหละครับสนุกสนานกันไป
แต่จริงๆแล้วคือไม่มีการปิดบริษัทอะไรเป็นแค่
ไม่มีไม่มีไม่มีฮะถ้าจะปิดเต็มที่ก็พนักงานต่อยกันนะครับหรือว่าแทงกันตายหน้าออฟฟิศอันนี้ผมถึงจะปิดจริงๆแต่ว่าทุกวันนี้ยังไม่มีถึงเหตุการณ์แบบนั้นทุกอย่างทุกอย่างก็ยังสนุกสนานแล้วก็ยัง enjoy ในการทำงานกันอยู่ถึงแม้ว่าโคตรคูลจะงานหนักแต่ว่าทุกคนก็ทำงานด้วยความสนุกสนาน enjoy กันครับ
แต่ว่าผลประกอบการก็คือเป็นน่าเป็นที่น่าชื่นใจไหมคะพี่
ก็โอเคครับโอเคครับก็คือจริงๆแล้วเราก็รักษามาตรฐานของโคตรคูลได้เหมือนเดิมยอดเยี่ยมอยู่แล้วแต่ว่าอย่างหนึ่งต้องยอมรับก็คือในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยตลาดของคอนเทนต์มันก็ ทุกคนเข้ามาทำเยอะขึ้นส่วนแบ่งในตลาดมันก็มากขึ้นมันก็เป็นเรื่องปกติผมว่าถ้าคนติดตามข่าวก็จะเห็นอยู่แล้วนะช่องต่างๆหรือว่าอะไรต่างๆมันก็ทุกคนก็ประสบปัญหาในแบบของตัวเองก็แก้ปัญหากันไปครับโคตรคูลก็จะมีวิธีการดูแลพนักงานรวมไปถึงแก้ปัญหาต่างๆในรูปแบบของเรา
แล้วปีนี้เป็นไงคะพี่โอ๊ต
ครับ
ต้นปีนี้เป็นไงบ้างคะ balance
ต้นปีเป็นไงอะฮะต้นปีต้นปีก็คือ ก็ Happy New Year ครับพี่ๆนะครับ
ไม่ได้หมายถึงว่าแบบเป็นไงต้นปีนี้เราจะมีแบบคอนเทนต์อะไรมาเสิร์ฟบ้าง
ผมต้องตอบยังไง อ๋อชีเสิร์ฟ
เออ
ปีนี้เนี่ยอยากทำหลายอย่างเลยครับ
อย่าโลก
เอ่อทำก็ทำเดี๋ยวปีนี้จริงๆใจจริงอยากทำพอดแคสต์ด้วยนะครับแล้วก็
อ่า
คอนเทนต์ต่างๆก็ยัง run เหมือนปกติเลยครับคือคอนเทนต์มันแน่นมากๆอยู่แล้วแล้วก็ตอนนี้บริษัทต่างๆก็ทุกอย่างโอเคนะครับไม่ว่าจะเป็นโคตรคูลโคตรคูลมิวสิกเอยหรือแม้กระทั่งโคตรคูลเกมมิ่งรวมไปถึงตอนนี้ก็เปิดบาร์ด้วยมีเปิดบาร์ใหม่ที่สุขุมวิทสามสิบเก้าด้วย
ค่ะ
ใช่ครับก็ทำหลายๆอย่างรวมๆกันไปครับ
ต้นปีนี้มีเวลาพักยังคะพี่
ไม่มีเลยฮะผมไม่เคยมีเวลาพักอยู่แล้วเอาถ้าเอาคิวงานตอนนี้ล่าสุดที่ confirm มาโอ้ผมคิดว่าน่าจะสิ้นปีแล้ว
อ่า อันนี้คือเพิ่งเดือนกุมภานะคะ
เต็มแล้ว
เต็มแล้ว
ไม่ไม่เต็มแต่ผมคิดว่าคิวน่าจะไปประมาณสักเจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อ่าอ่า เหมือนแบบ run คิวไปแล้วล็อกคิวไปแล้ว
ถ้าดูตารางคร่าวๆนะพี่เหลือเหลือหยุดประมาณเดือนนึงแบบสิบวันอะไรอย่างเงี้ยครับทั้งปีเดือนอันนี้อันนี้คือเราคุยกันในกุมภานะ
อ่า
ยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวขยับไปเรื่อยๆอ่ะคือตอนนี้เดือนต่อเดือนอ่ะสมมติมีนาอย่างเงี้ยตอนนี้มีนาก็
ก็เต็ม
ไม่มีวันหยุดแล้วเต็มทุกวัน
แล้วงานเพลงอะคะในส่วนของ
ผมเพิ่งทำเพลงเสร็จฮะเพลงใหม่เสร็จแล้วกำลังจะถ่าย เอ็ม วี ต้นเดือนคิดว่าเมษาไม่เกินได้ฟังกัน
เป็นไงคะแนวความรักเหมือนเดิม
เพลงใหม่
แนวรักๆร็อก
Rock Rock
โอ๊ตปราโมทย์มาร็อกแล้ว
คาบปิกกีตาร์ออกมาเลย
<laughs> แล้วเราแล้วเราไม่ดีดเหรอเราคาบพริกอย่างเดียว
เสื้อหนัง สุดๆแล้วก็เสื้อหนังขี่ม้าคาวบอยไปแบบนั้นเลยเป็นร็อกเลยร็อก
อันนี้คือจริง
โยกได้ใช่ไหมพี่
เรื่องจริง
จริง
ไอ้ขี่ม้านั่นหยอก
อ๋อ
แต่ว่าเรื่องเพลงร็อกนี่คือเรื่องจริงครับ
มันห่างหายไป เพลงร็อกเคยทำไหมคะพี่โอ๊ตหรือว่าเพิ่งมาเพิ่งมาทำตอนนี้
ผมผมคิดว่าคนน่าจะไม่ค่อยเห็นผมร้องเพลงร็อกนะอันนี้ก็
อ่า
ก็ดีที่ที่กลับมาได้เราได้ทำอะไรสนุกสนุกแล้วก็มีศิลปินมา featuring ด้วยครับ
บอกไหมคะพี่
บอกได้ยังยังอาจจะยังบอกไม่ได้มั้งเดี๋ยวรอดูแล้วกันครับรอดูแล้วกันครับน่าจะช่วงเมษา
แสดงว่าเวนี้รอบนี้จะกลับมาเวแบบเท่ๆเลยปะคะ
อันนี้ให้พี่นักข่าวคนตัดสินใจนะครับผมเป็นคนทำอะไรไม่มีทางเท่อยู่แล้วผมเคยพยายามเท่ฮะแต่มันเท่ไม่ได้จริง
เราเราไม่คิดว่าเออใน เอ็ม วี เราจะเอาบรรดารถสะสมเรามาโชว์อย่างนี้ไหม
พี่เชื่อผมฮะว่าทุกอย่างที่ผมพยายามถ่ายไปผมพยายามเท่ครับแต่มันติดตลกจริงๆคืออยากเราอยากเท่นะแต่มันติดตลกพี่ผมผมพยายามเท่ละมันไม่รอด
อ่ะ
เราตลกดีกว่า
ขอย้อนมานิดนึงเห็นว่าเรา TikTok
ครับ
มันสนุกสนานแค่ไหนพี่
สนุกมากสนุกมากเมื่อวันก่อนตอนไปไป outing ไลฟ์กับอาร์ตกับอุน
อืม
เพิ่งเห็นคนมากดหัวใจให้สองล้านครั้ง
อืม
ตกใจมากเลยปวารณาตัวว่าโอเคให้ทุกวันไอโอ๊ตเป็นดาว
มาทางนี้แหละ
TikTok
เออ
แล้วมีแบบมีของขวัญด้วยไหมคะ
เวอร์ มีคนส่งของขวัญมา
เป็นยังไงคะตอนรับของขวัญ
ชอบมากแต่ว่าผมไม่เคยถอนเงินออกมานะครับผมเอาเงินไปเปย์ผู้หญิงคนอื่นต่อ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงคะเปย์ผู้หญิงคนอื่น
ก็คือคนอื่นที่ไลฟ์อยู่อ่ะผมก็ดูดูอ่ะผมก็กดอ่ะส่งไปอ่ะอุ้ยน้องเขาโอ๊ตมาอ่ะเออยิงปืนเออปืนเงินปุ๊บปุ๊บเงี้ย
น้องอ่า อ๋อเหมือนช่างภาพเลย
เนี่ยช่างภาพพี่ก็ทำใช่ป่ะ ทำนี่พี่เขาฟ้องอยู่ ดาราเดลี่ฟ้องอยู่ว่าช่างภาพทำ
ไม่อย่างนี้เรา
ใช่ไหม อ่าพี่เคลียร์เองนะนี่เป็น
อย่างอย่างนี้เราเข้าวงการแบบนี้แล้วเวลาพอมันมีของขวัญน่ะเรา
เออ
เข้าถึงแบบการ เอ็น พี ซี อะไรอย่างนี้หรือยัง
ยังไม่ถึงที่เราก็เล่น เอ็น บี ซี ยังไม่ถึงนั้น
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้ก็พยายาม run คอนเทนต์ต่อๆมากขึ้นแล้วก็ แล้วก็อยากทำคอนเทนต์แนวตั้งให้มากขึ้นในปีในปีนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าถ้าใครอยากจะเจอพี่โอ๊ตต้องไปเจอที่ไหนที่ไหนก่อน
เจอได้ทุกที่เพราะผมเป็นคนทุกที่อยู่แล้วเปิดตรงไหนก็เจอเราเป็นคนตลกเราก็ไปฟุตบอลแล้วก็เตะ
อืม
ถูกไหมกอล์ฟก็เริ่มตี
อืม
รถก็ขี่บ้านก็ซื้อคอนเทนต์ตลกก็ทำ
อืมเหลืออะไรบ้างเหลืออะไรบ้างตอนเนี้ย
ต่อ ขโมยของเหลือเหลือเป็นโจรที่ยังไม่ได้ทำที่เหลือทำทำทุกอย่างแล้วจริงๆครับมันก็ไปกันเรื่อยๆครับทุกอย่าง enjoy
อ่ะสุดท้ายแล้วขออยาก
เฮ้ยได้
ค่ะอ่าขออยากถามความรักพี่โอ๊ตเป็นไงคะไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นเลย
อ่านะ ค่ะ ไม่ค่อยได้อัปเดตอ่ะไหนๆก็เจอ <laughs> ตอนนี้ตอนนี้โสด
จริงปะ ว้าย
เต็มตัว
จริงจริงเหรอพี่โอ๊ตยังไง
ครับผม ก็เอ่อ สักจริงๆก็ได้หลายเดือนแล้วครับประมาณสักหกเดือนหกเดือนเจ็ดเดือน
อ๋อเหรอคะพี่อุ้ย
พี่จะทำหน้าผิดหวังที่ คนก็ก็คบกันมันก็เลิกกันเป็นเรื่องปกติ
มัน เหมือนเพิ่งเปิดเหมือนเพิ่งบอกไปว่ามีความ
ผมไม่เคยเปิดตัวผมก็ไม่เคยปิดตัวด้วยผมก็ใช้ชีวิตปกติ
เออ อ่า
ก็คือก็ก็ก็คบกันแล้วก็ ก็เลิกกันมันก็เป็นเรื่องปกติของของคู่รักทั่วไป
มันเป็นเพราะว่าเวลาป่ะคะพี่โอ๊ตที่พี่โอ๊ตแบบทำงานเยอะ
ผมว่าสาเหตุมาจากผมนั่นแหละเพราะว่าผมเองก็งานเยอะแล้วก็ทำงานคือผมทำงานเยอะมากๆแล้วก็เราเองบริหารหลายสิ่งทำนู่นทำนี่ด้วยมันก็เลยก็เลยมีผลเรื่องเวลาด้วยมีเรื่องอะไรด้วยจริงๆเขาเป็นคนน่ารักมากครับแล้วก็เราก็ดูแลเราอย่างดีแต่ว่าเราเองเราเองผมผมทำงานหนักจนบางทีเราก็ละเลยเนาะเราก็ละเลยเราก็เรื่องนี่นู่นก็ต้องต้องโทษเรานั่นแหละ
ค่ะ ค่ะเปิดใจไหมคะพี่โอ๊ตหรือว่าเรื่อยๆเลย
ตอนนี้ยังครับตอนนี้ผมทำงานอย่างเดียวเลยแล้วก็เป้าหมายคือเราอยากให้บริษัทโคตรคูลมันแข็งแรงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมก็ทำหลายอย่าง ด้วยแล้วก็คือตอนนี้ตอนนี้หลักๆมันโฟกัสไปที่ตัวบริษัท
ค่ะ
เพราะว่าเราเราอยาก เรามองไปข้างหน้าอีก สี่ห้า ปีข้างหน้าอยากให้โคตรคูลมันมันมั่นคง
แข่งอา
แล้วก็ คือตอนนี้มันกำลังโตมากเลยครับน้องๆมีทั้งเข้ามามีทั้งออกไปรวมไปถึงคอนเทนต์ต่างๆที่เรากำลังทำอยู่แล้วก็กำลังทำในอนาคตมันก็เลยต้องต้องโฟกัสสิ่งนี้เยอะก็เลยรู้สึกว่าโอเคตอนนี้ อยู่เฉยๆก่อนแล้วก็ทำบ้านด้วยครับทำบ้านออฟฟิศ
เยอะเนาะ
โอ้ตอนนี้ผมยุ่งมากเลยพี่ผมยุ่งจริงๆนะผมไม่ได้แบบ ไม่ได้พูดแบบเอาเท่นะแต่ผมยุ่งแบบยุ่งมากวันวันหนึ่งอะอย่างวันเนี้ยผม ผมคุยกับพี่ๆได้เนี่ยสิบห้านาทีเนี่ย
อ่า
ผมต้องรีบกลับออฟฟิศแล้วเพราะผมมีไลฟ์ต่อ
อ๋อ
อันเนี้ยผมก็คือทำงานมันก็จะแน่นหน่อย
โอเค
ให้พี่โอฝากโอ้ย
ฝาก vivo ครับ คนที่กำลังมองหามือถือใหม่อยู่นะครับ ชอบมาก ๆ ที่พี่ ๆ นักข่าวทุกคนพยายามยิ้ม แล้วก็ นี่ไอโอ๊ตมันแน่นอนจริง ๆ เออ มันต้องอย่างนี้สิวะ ครับ Friend of vivo ครับ ปีนี้ก็มีน้องเบกกี้นะ มีน้องอโป แล้วก็มีผมด้วยนะครับ ผมก็ฝากด้วย vivo วี ห้าสิบ ครับ เปิดตัวแล้วใครที่อยากได้กล้องที่เอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน ถ่ายรูปสวยๆ มีทั้ง เอ ไอ กันน้ำกันฝุ่น เปิดใจครับ แล้วก็ฝาก vivo ไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจด้วยจ้า
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ